สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมพาเพื่อนๆมาดูน้ำนะครับ พนังแตกนะครับ พนังขาดเข้ามาทำให้น้ำไหลเอ่อล้นท่วมเข้ามานะครับ บริเวณนาข้าวของชาวบ้าน ตรงนี้ก็อยู่ที่อำเภอกมลาไสยของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตำบลเจ้าท่า อำเภอกมลาไสยของจังหวัดกาฬสินธุ์ ในบริเวณนาข้าวตรงนี้นะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับบ้านท่ากลางนะครับ ของตำบลเจ้าท่า อำเภอกมลาไสยของจังหวัดกาฬสินธุ์ อยู่ใกล้ๆกับทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองหนึ่งสี่ หรือว่าถนนสายร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์นะครับ สายกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดนะครับ สืบเนื่องมาจากเมื่อคืนวันที่ สิบ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พนังกั้นน้ำบริเวณตำบลเจ้าท่า อำเภอกมลาไสยของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ได้ขาดนะครับ ทำให้แม่น้ำชีนะครับ ได้ไหลเอ่อทะลักเข้ามา ตรงนี้ก็อยู่ไกลอยู่นะครับ อยู่ไกลกับพนังนะครับ น้ำก็ได้ไหลมาถึงเป็นบริเวณกว้างมากแล้วนะครับ แต่เมื่อคืนทั้งคืนนะครับ เจ้าหน้าที่หรือชาวบ้านที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ก็ได้ช่วยกันระดมทั้งคืนนะครับ ช่วยกันขนดิน เพื่อมาถมไม่ให้น้ำไหลเข้ามานะครับ ก็คือมาปิดไม่ให้พนังขาดนะครับ ปิดตรงบริเวณพนังที่ขาดนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ น่าจะใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ผมยังไปไม่ถึงนะครับ เพียงแต่เพิ่งจะหันหน้าไปนะครับ ตอนตรงนี้น้ำก็ได้ท่วมขึ้นมาเยอะนะครับ ท่วมขึ้นมาอย่างสูงนะครับ จากการสังเกตนะครับ ต้นข้าวอีกไม่เกิน คงจะไม่เกินหนึ่งสัปดาห์นะครับ ถ้าน้ำไม่ท่วมก่อนก็จะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ต้นข้าวกำลังสุกนะครับ รวงข้าวกำลังสุก อีกไม่นานก็จะได้เก็บเกี่ยว แต่ช่วงนี้พนังก็มาขาดพอดีนะครับ น้ำก็จึงได้เอ่อท่วมเข้ามานะครับ โน่นนะครับ อยู่ไกลลิบๆนะครับ มองไม่เห็นหรอกครับ พนังอยู่ไกลนะครับ แต่น้ำก็ได้ไหลเข้ามามากแล้วนะครับ มาท่วมกำลังจะท่วมต้นข้าวแล้วนะครับ ถ้าอีกไม่นานวันนะครับ ต้นข้าวก็จะคงต้องล้มทรุดลงไปนะครับ เพราะว่าน้ำก็ได้ท่วมมาถึงรวงข้าวแล้วนะครับ ถ้าน้ำท่วมในช่วงฤดูที่ ข้าวกำลังออกรวงนะครับ ข้าวจะเน่าไวนะครับ รวงข้าวก็จะเน่าไวและก็เสียหายนะครับ ท่วมไม่ สองสามวันรวงข้าวก็เน่าแล้วนะครับ ไม่เหมือนข้าวที่ยังไม่ออกรวง ถ้าข้าวยังไม่ออกรวงก็อยู่ได้อยู่ประมาณสัก สองสัปดาห์หรือสามสัปดาห์นะครับ ถ้าน้ำลงก็ฟื้นนะครับ แต่ตรงนี้ ข้าวก็ออกรวงแล้วนะครับ ถ้าน้ำท่วมข้าวก็เน่านะครับ รวงข้าวก็เน่า ก็น่าสงสารนะครับ ชาวนานะครับที่ ปลูกข้าวนะครับกำลังดีใจนะครับ ว่า ปีนี้ คง รอดแล้ว น้ำคงไม่เข้ามานะครับ ก็ ขอใจช่วยนะครับ ก็ขอใจช่วย ขอให้ ความเสียหายอย่าให้มากไปกว่านี้นะครับ ขอให้ ทีมงานที่ ซ่อมบำรุงรักษาบริเวณ น้ำที่ไหลเข้ามานะครับ บริเวณพนังนะครับ ขอให้ ซ่อมให้เสร็จไวๆนะครับ ขอเอาใจช่วยทุกฝ่ายนะครับ เพราะว่าทุกฝ่ายก็ได้ช่วยกันเต็มที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ ขนดินต่างๆนะครับ ไปช่วยอุด บริเวณพนังที่ขาดเข้ามานะครับ ก็ขอเป็นแรงใจนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัย นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ต่อจากนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ